สวัสดีครับพบกับผม DEAW Channel ครับในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการเสียบยอดนะครับมะละกอ โดย ตัวนี้นะครับมะละกอต้นนี้ ไม่ออกดอกไม่ติดผลเลยนะครับเราก็จะนะครับมาทำการเสียบยอด โดยนะครับยอดพันธุ์ตัวนี้เรา ตัดมาจากต้นนะครับของเรา แต่ไอตัวนี้นะครับเราต้องหานะครับเพื่อนๆหาไอยอดที่ให้มันพอดีด้วยนะครับ ว่าตัดขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับตัดทิ้งเลย เราก็จะตัดให้มันตรงๆแบบนี้ครับ โอเคอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ทิ้งเลยครับ อย่างนี้นะครับ เราจะได้แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการผ่าโดยผ่า ตรงกลางตรงนี้นะครับ ลงมาประมาณสัก สองนิ้วนี่ครับสองนิ้ว จากนั้นนะครับเราก็จะมาบาก ให้เป็นปากฉลามครับ แล้วก็บากฝั่งนี้ด้วยครับ ทำให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ไม่กว้าง ในการชำยอดมะละกอนี้นะครับ โดยการเสียบยอด จะทำให้นะครับต้นมะละกอ ต้นเตี้ยนะครับแล้วก็ต้นมีความสมบูรณ์ ยิ่งขึ้น ได้แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็นำ ยอดมะละกอนะครับที่เราไปตัดมามาทำการตัดใบออก ตัดออกให้หมดเลยครับ ให้เหลือแค่นี้ครับตรงดอกตรงอะไรอย่างนี้ครับเราจัดการตัดออกให้หมดเลยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อลดการคายน้ำ จากนั้นเราก็ ทำเป็นปากฉลามครับ อย่างนี้นะครับเฉือน เฉือนให้เป็นปากฉลามนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ให้เฉือนให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเราก็ลองมาทาบดูตรงนี้ครับ ว่ามันเข้าพอดีกันไหม เห็นไหมครับนี่จะพอดีกันเลย เราก็เสียบลงไปให้แน่นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ หลังจากที่เราทำการเสียบตรงนี้ลงไปแล้วนะครับเราก็จะใช้ พลาสติกถุงพลาสติกนะครับไอ้ตัวนี้จริงๆถ้า เรามีเทปพันกิ่งก็ใช้ได้แต่ไอ้ตัวนั้นมันเล็กเราจะใช้ตัวนี้ครับเป็นถุงพลาสติก มาห่อตรงนี้ครับ ห่อนี้เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับไม่ว่าจะหน้าฝนหรือว่า เรารดน้ำนะครับไม่ให้น้ำเข้าถ้าน้ำเข้าตรงนี้ครับ ที่เราต่อที่เรา เสียบยอดไว้ตรงนี้ครับ จะไม่เข้าเลยจะไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็พันต่อไปนะครับ ถุงพลาสติกเป็นแบบใสนะครับ แล้วก็การพันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถุงพลาสติกนะครับที่เรามาใช้นะครับเราจะพับอย่างนี้นะครับ พับอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัด ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็มาตัดปลายตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ พับอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราได้พลาสติกมาแล้วครับนี่ครับแล้วก็พันต่อที่เราพันไว้เมื่อกี้นะครับ พันต่อไปเลย ตรงนี้ ยอดตรงนี้ครับตรงกิ่งตรงนี้ครับเราจะไม่ให้เขาโผล่ขึ้นมาเลยครับก็พันทับไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะเอาตรงส่วนปลายนะครับ พันไปเลย คือทำให้เราเราต้องมั่นใจให้ได้นะครับว่าที่เราพันไว้ครับน้ำเขาจะไม่ซึมเข้ามาเด็ดขาดเลย ลงไปเลยครับเอาให้แน่นๆเลยนะครับ ให้เขาโยกได้ กิ่งตัวนี้เขาจะบางนิดนึงนะครับมันจะไม่เหมือน เทปพันกิ่งที่เรามีนะครับ โอเคครับ พันเยอะๆได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราต้อง เอ่อเพื่อความชัวร์นะครับ ว่าน้ำเขาจะไม่เข้ามาแน่นอนก็คือ มันจะได้ติด แล้วก็มาผูกปลายตรงด้านล่างตรงนี้ครับ โอเค แค่นี้ครับ เรียบร้อยก็คือในการ เสียบยอดมะละกอนะครับ หลังจากที่เราเสียบไว้ผ่านไปประมาณสัก สี่สิบห้า วันหรือ สอง เดือนนะครับ ถ้า ยอดของเขานะครับ หรือว่ากิ่งใบของเขาตรงนี้มีการเจริญเติบโตขึ้นมา ก็แสดงว่าที่เราเสียบยอดไว้ตรงนี้ครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ต้น มะละกอนะครับที่เตี้ย นะครับ แล้วก็ ต้นสมบูรณ์ แล้วก็ ติดลูกเยอะด้วยนะครับ เราสามารถเก็บกินได้นานหลายปีเลย จะไม่เหมือนต้นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้า เขาไม่ติดลูกนี้ครับก็จะสูงชะลูดขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ แต่ต้นนี้ นะครับ เราจะมาทำให้เพื่อนดูในรอบหน้ากันว่าทำไมของมะละกอเขาถึงนี่ครับ สลัดลูกทิ้ง หรือว่าสลัดดอกทิ้งนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ จะมาทำให้เพื่อนดูนะครับ โอเค นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเสียบยอดมะละกอเพื่อนๆก็ลองไปทำดูครับ ได้ผลตอบรับยังไงนะครับ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ